ค่ะ ดิฉันอยู่ช่องกินแซ่บสองแควนะคะ วันนี้จะทำ คั่วขนุนภาคเหนือ ตอนบนนะคะ จังหวัดพิษณุโลก ก็มีขนุนอ่อน หั่นเป็นแว่น ปอกเปลือกออกด้วยนะคะ แล้วเอาใส่หม้อต้มพอสุกก็เอาขึ้น เอามาพักไว้ เครื่องมันนะคะ ก็มี ข่า พอประมาณ กระชายพอประมาณ ประมาณ หั่นเป็นแว่นแล้วก็กระชายก็ฉีกผ่ากลางเลยนะคะ แล้วมีกระเทียม หัวหอม ตะไคร้ พริกแห้ง จินดานะคะ แล้วก็มีใบมะกรูดใบฉลาบฉลาบหั่นฝอยใส่ถ้วยไว้นะคะ ทั้งหมดนี้ ดิฉันจะเอา ไปใส่กระทะ คั่ว แล้วก็มีหมูสามชั้นนะคะ อืม พอประมาณนะคะ เพราะดิฉันทำไม่เยอะ มาก ก็เอาใส่กระทะแล้วเคี่ยว เคี่ยวเอา น้ำมัน เอากากแยกไว้ เอาน้ำมันไว้ ทำผัดคั่วขนุนนี่แหละค่ะ เอา กระชายกับข่าลงไปคั่วก่อนนะคะ เพราะมันจะ สุกยาก กว่าอย่างอื่น แล้วก็ เคี่ยว หมูไป หมูสามชั้นไปพร้อม เอาน้ำมันลงไปใส่สักหน่อย จะได้ไม่ติดกระทะ คั่ว ไปเรื่อยๆ ให้จดไว้นะคะเนี่ยมี ข่ากับกระชาย <coughs> คั่วก่อนนี่แหละค่ะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ เอากระชายกับข่าคั่วไปเรื่อยๆ แล้วหมูก็ <coughs> เปิดดู เอาฝาปิดเพราะมันจะกระเด็น พอ เหลืองสักหน่อย เอาหัวหอมใส่ลงไป พอหัวหอมก็จะสุกช้ากว่ากระเทียมตะไคร้ ก็เอาหัวหอมใส่ลงไปก่อน ดิฉันทำไม่เยอะแต่น้ำพริกนี่จะทำเยอะหน่อย เพราะว่าจะเอาไว้ ลาบปลาด้วยนะคะ ปลาเก็บไว้ลาบปลาดุกค่ะจะทำน้ำพริก ลาบก็เหมือนกันเลย ก็เลยทำทีเดียวเลย คั่วไป เรื่อยๆ หมูหมูที่เคี่ยวก็ เบาไฟลง เพราะว่า เดี๋ยวจะไหม้ สูตรนี้ทำแล้วอร่อยแซ่บเลยค่ะ เป็นของภาคเหนือ ตอนบนนะคะ จะมีอยู่ที่จังหวัด พิษณุโลกที่เดียวนะคะที่ทำแบบนี้ ที่กรุงเทพก็ไม่มีค่ะ ภาคอีสานก็ไม่มีนะคะ พอ หัวหอม พอเริ่มจะสุก เดี๋ยวก็จะใส่ กระเทียมค่ะ ให้หัวหอมใส่ไม่หมด ค่ะ เครื่องต้องใช้เยอะนะคะ ถ้าเครื่องน้อยจะไม่อร่อยนะคะ อันนี้ขนุนไม่ได้เยอะนะคะ ฉันทำไม่เยอะ ถ้าทำเยอะๆใส่ หอมกระเทียมก็เยอะ กระชายเยอะ แต่ข่าไม่ต้องเยอะมาก คน หมู คั่วไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ก็ใส่ กระเทียมลงไปค่ะ พริกแห้งกับ ตะไคร้ไว้ใส่หลังสุก เพราะว่า จะไหม้ง่ายค่ะ จดไว้นะคะ นี่ฉันทำ ครั้งแรกเลยก็ยังไม่ ไม่รู้ชอบ หมูไม่ต้องใส่มาก เดี๋ยวเอากากหมูไว้ใส่ทีหลัง อันนี้ก็คั่วไปเรื่อยๆ อันนี้ ขนุนซื้อมานิดเดียว คือว่าหาซื้อขนุนที่เป็นลูกไม่ได้ ไปเจอที่เป็นแว่นๆก็ซื้อมา สี่ ห้าแว่นนะคะ มันน้อย แต่เครื่องทำเยอะก็จะเอาไว้ลาบปลา ลาบปลาดุกนะคะ เดี๋ยววันหลังจะทำลาบปลาดุก ให้ดูอีกนะคะ ลาบปลาดุก ภาค เหนือนะคะ แถวอีสานโคราชก็ไม่ใช่แบบนี้ กรุงเทพก็ไม่ใช่แบบนี้ มีอยู่ ภาคดิฉันนั่นแหละ คือ ที่ พิษณุโลกอะค่ะ เหนือก็ไม่ใช่แบบนี้ค่ะ อืม ต้องคอยดูหมูนะคะ ให้เหลือง ค่ะ อันนี้ถ้าอันไหนไหม้เดี๋ยวก็พักไว้ พอ เย็นแล้วก็ แกะที่ไม่ไหม้ออก แล้วจะมาตำ ค่ะ ก็ใส่ ตะไคร้ ที่หั่นไว้ลงไป แล้วก็พริกแห้งที่พักไว้ลงไป คั่วต่อนะคะ ไหม้เลยค่ะเนี่ย อันนี้เสร็จแล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะเนี่ย อันนี้พอแล้วค่ะ หมูก็ หมูที่เคี่ยว สามชั้นที่เคี่ยวนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาขึ้นมาพักไว้ค่ะ เออแล้วก็เอาขนุนที่ต้มพักไว้เย็นแล้วเนี่ย เอาไส้ออกเลย เอาไส้ออก นี่ต้มเละไปหน่อย ธรรมดาแล้วมันจะต้อง ไม่เละ ขนาดนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ใช้ได้อยู่ ที่คับแคบอืม แล้วอันนี้ดิฉันไม่ชอบที่ว่าละเอียดเลย ก็จะหั่นแบบนี้ละกัน ค่ะ ทีนี้เสร็จแล้วนะคะเนี่ย สับแค่นี้พอ ค่ะ เราก็เอาพักไว้ เตรียมไว้ ทำอย่างนี้แหละค่ะ ดิฉันทำบ้านๆ แล้วก็ตำค่ะ ทำเยอะหน่อยเพราะจะเอาไว้ ลาบปลา พูดได้แล้วใช่ไหม อันนี้ก็จะมาปิ้งกะปิ ปิ้งกะปิ ธรรมดาก็จะห่อใบตองปิ้ง อันนี้ไม่มีใบตองก็ ใช้ ลาบในกระทะเลยค่ะ พอประมาณนะคะ เอาน้ำมันใส่กระทะนิดหน่อยมันจะได้ มือมันก็จะติดกระทะ ก็คั่วไปเลยก็ได้ เพราะที่นี่ไม่มีวัตถุดิบเหมือนที่บ้าน ที่บ้านมีใบตองมี อย่าง อยู่บ้านนอกของเรานะคะ มันก็จะมีทุกอย่างนะคะ พอทำกับข้าวแบบนี้มันทำแบบบ้านนอกบ้านนอก แต่มันกินอร่อย คั่วคั่วไปเลย ใส่กระทะ มันก็จะไหม้ เบาไฟหน่อย จะไหม้แล้ว ทำยากมาก ที่นี่มัน ไม่ค่อยยาก คั่วแล้วเนี่ยจะเอา กะปิที่คั่วนะคะมาใส่ ในพริกที่ตำ ไว้แล้วเนี่ยค่ะ ก็ตำต่อ ตำต่อให้ เข้ากัน ก็จะแบ่งน้ำพริกไว้ เอาไว้ราดปลา อันนี้ก็ มาคั่วขนุนนะคะ ในขนุนนี่เราใส่เครื่องปรุงลงไปเลยได้นะคะ ก็มี ซอส ฝาเขียว ซอสหอยนางรม มีน้ำปลานิดหน่อย ค่ะ ผงปรุงรส ทำบ้านๆนะคะ อันนี้ก็ อันนี้ น้ำมันหมูที่เจียวไว้มันน้อยนะคะ ก็เอาน้ำมันพืชเติมลงไป เอาน้ำพริกลงในน้ำมันในกระทะนะคะ คั่วให้หอม แล้วไอ้ ขนุนที่นั่นไว้ก็เอาไป ส่วนหนึ่งเอาลงไปในครกเพราะมันมีพริกติดครกอยู่ ก็จะได้ เสียดายค่ะทำยาก คั่วน้ำพริกให้หอมนะคะ หมูที่พักไว้ก็เอาลงไปคั่วในน้ำพริกด้วยก็ได้นะคะ น้ำพริกนี่ก็แบ่งไว้แล้วเอาไว้ ราดปลาค่ะ อันนี้ก็คั่วให้หอมค่ะ ในขนุนสับนี่ก็ใส่เครื่องปรุงแล้วนะคะ อันนี้คั่วไปให้หอมค่ะ คั่วขนุนนี่ต้องใช้น้ำมันเยอะ ถ้าน้ำมันน้อยก็ไม่อร่อยนะคะ คอยขูดกระทะไว้ เดี๋ยวมันไหม้ค่ะ ต้องผัดน้ำพริกให้หอมนะคะ กลิ่นฉุนมาก น้ำมันจะน้อยไปนะคะ ต้องเติมน้ำมันนิดนึง พอเสร็จแล้ว อันนี้เราก็ เอาขนุนที่มาใส่ในครก น้ำ ใส่ลงไป แล้วเหลือก็เราก็ใส่ไปเลย เห็นไหมให้แรง เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ คั่วขนุน ของ ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ที่อื่นไม่มีนะคะ มีแต่ ที่จังหวัดนี้ที่เดียวค่ะที่ทำแบบนี้ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ